สวัสดีจ้า นี่คืออาการของคนตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตี 2ค่ะพี่น้อง ตี 2กว่า ปิดประตูล็อกไว้เบิดแล้วค่ะพี่น้องเนาะ เสียงกะเฮ็ดแฮงบ่ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> จ้า เมื่อยกันบ่ค่ะ ท้อกันบ่ค่ะ สู้กันบ่ค่ะพี่น้อง มื้อแต่ละมื้อ เมื่อยสายโตแทบขาดเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดดีๆ ดีๆ กะยอดเหรียญกะตกลงเนาะค่ะพี่น้อง จากช่วงเช้าเหลือ 29 เหรียญ ช่วงบ่ายเหลือ 27 ตกช่วงแลงมาเหลือแค่ 24 ค่ะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเช้าตี 2ลุกขึ้นมาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย เหลือ 23 ซักจะยากไปซุมื้อแล้วค่ะพี่น้อง YouTube นี่ เฮ็ดกันแป๊ตายเนาะ แต่ละคนเฮ็ดกันแป๊ตาย แต่ละคนเฮ็ดกันจั่งใดกะปังเนาะค่ะ มื้อแต่ละมื้อ อย่างน้อยๆ เข้าไปในป่าหาคลิปกะบ่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงต่อคลิป ลางมื้อเข้าป่าสองรอบจั่งได้คลิปหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ สิ่งที่มันยากอีหลี อีหลี อีหลีเลยบัดทีนี้เนาะค่ะ สิให้ปังจักยอดวิวอะค่ะ จั่งสิได้มื้อละเหรียญ สิให้ปังจักยอดวิวค่ะพี่น้อง จั่งสิได้มื้อละเหรียญ <laughs> มื้อแต่ละมื้อเหรียญหนึ่งก็บ่ได้ แถมยังมาถืกหักอีก หักก็หักหลายโพดเนาะ สู้ตาย ถามว่าสู้ตายก็สู้ตายค่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งมีเวลาเล่นคอม หรือกลับไปหาหมู่ แล้วก็สิมีช่วงกลางคืนนี่ล่ะจ้ะ ฟ้าวนอนตะเวียงตะเว็น <coughs> บ่แม่นว่าอยากตั้งใจฟ้าวนอนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะความเมื่อยไงค่ะพี่น้อง ย่างหาคลิปแต่ละมื้อแต่ละเว็น ขานี่ ลางมื้อนี่ จนลาแปงแซง ส่วนน่องนี่ ตื่นเช้าขึ้นมาคือจั่งมันสิขาดนี่ค่ะพี่น้อง เหนื่อยค่ะพี่น้อง เฮ้ย อยากจะนั่งเฮ็ดคลิปอยู่บ้านค่ะพี่น้อง ผู้ลางคนเฮ็ดคลิปอยู่บ้านก็ปังๆเนาะ แต่เยาบ่ถนัด เยาบ่ถนัด เยามันถนัดงานที่มันหนักๆ อย่างเช่นย่างออกแดด ทนแดดทนหนาว ฝนตกก็ต้องสู้เพื่อคลิป เพื่อหาคลิปค่ะพี่น้อง ที่จริงหั่นพาลูกๆย่างบ่ต้องไปย่างไกลก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่มันก็ต้องย่างเฮานะ เพราะเจ้าของมันถนัดหาคลิปทางนี้ คนมันมักหาอยู่หากินเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ไสมันก็หากิน เป็นจั่งใดล่ะค่ะพี่น้อง ท้อบ่ ท้อ เมื่อยบ่ เมื่อย สู้บ่ สู้ ก็ย้อนสู้นี่ล่ะจ้า จั่งค่อยได้มาอยู่จั่งซี้ ส่ำสิหาเงิน 3,000 4,000 นี่ เติมเงินกลับบ้าน ส่งเงินกลับบ้าน ให้พ่อให้แม่ใช้นี่ หายากแท้ ฮะ คือมาหายากคักแท้ ยูทูบเอ้ย ผู้เขาเจ้าเฮ็ดกันแปล้มแปตาย บ่ทันได้รับเงินจักเทื่อก็มี โอ้ย มันอิหยังกะดอกกะเดี้ยน้อ มันอิหยังกะดอกกะเดี้ยจ้ะ ลางมื้อก็จนว่าถืกผัวจ่ม ลางมื้อก็จนว่าถืกผัวด่า ก็ย้อนจั่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อแต่ละมื้อ ตี 2 ลุกขึ้นมา มาตอบคอมเมนต์ มาตามกลับไปหาหมู่เนาะค่ะ แปล้มแปตายแต่ละมื้อ แต่ย่างกะเบิดมื้อพอแฮงแล้ว ลางมื้อ 3 โมงแลงเยานอนตื่นขึ้นมาประมาณ 2 ทุ่มค่ะพี่น้อง นึกว่าแจ้ง ฟ้าวลุกขึ้นมาชงกาแฟ ฟ้าวเปิดคอม เพื่อที่จะตามกลับหมู่ พี่น้อง คือจั่งตอนนี้ก็ตี 2 ค่ะ เอ้า มันแจ้งแล้วตัวนี้เนาะ ไว้กะฟ้าวชงกาแฟตั๊ว ตื่นสวยว่าซั่นว่า บัดใดแท้เพิ่งจะ 2 ทุ่ม เพิ่งจะ 2 ทุ่มพี่น้อง ห้วย 3 ทุ่มมันก็จั่งค่อยมืดเนาะ ซุมื้อนี้ ช่วงสิเข้าหน้าร้อนเนาะ 3 ทุ่มค่ะ มันจั่งค่อยมืด ก็นึกว่ามันเจ้าของตื่นสวยแจ้งล่ะ ตายสิตอบคอมเมนต์ทันบ่ล่ะ เพื่อนๆก็บอกอยู่ว่าค่อยๆตอบไป แม่นบ่ค่ะ ค่อยๆตอบไป แต่บางครั้งคือความเกรงใจหมู่ เกรงใจเพื่อนๆ ที่เพิ่นมาให้กำลังใจด้วยความจริงอกจริงใจค่ะพี่น้อง เฮาก็อยากจะเอาใจไปแลกกับหมู่ <coughs> เป็นหยังคือใช้คำว่าแลกค่ะพี่น้อง มันต้องใช้คำว่าแลกอยู่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า มันต้องใช้ตั๊ว คันเฮาบ่ไปหาหมู่ หมู่ก็บ่มาหาเฮาอยู่แล้ว คันหมู่มาหาเฮา เฮาก็บ่ได้ไปหาหมู่ นั่น มันก็เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง เว้าตรงๆ เนาะค่ะ เว้าตรงๆ สู้ไปค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานฟรี <laughs> จักเดือนสิได้เงินใช้ พ่อแม่กะถ่า เออ เฮ้ย สมาเบื่อมาหน่ายแท้เนาะ เนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นในมะขามก็สิยำให้มันมุ่นบาดเดียวพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ จั่งตอนนี้กะ ปวดไปเบิดคิง ปวดไปเบิดคิง หาเก็บผักแต่ละมื้อ ผักก็บ่ค่อยมีให้เก็บดอกค่ะพี่น้อง แต่มันหังดูย่างค่ะพี่น้อง ซั่วสิได้คลิปแต่ละคลิปมันดูย่างซะก่อน จักสิไปพ้อผักหยังล่ะค่ะ เก็บมาไว้กินนี่ก็คือตอนช่วงที่มันบ่มี <laughs> ตอนหิมะตกเนาะ มันบ่มีผักกิน <coughs> คนอีสานคนไทยเฮา มาอันดับหนึ่งก็คือผัก แม่นบ่ค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแจ่วน้ำพริก ส้มตำ ก็ต้องขาดผักบ่ได้ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง กินเทิงสด กินเทิงลวกเนาะค่ะ จั่งใดก็สู้ๆไปค่ะพี่น้อง ความท้อมันมีกันทุกคนเนาะ ยาวก็ท้อ ท้อจนได้จ่มพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง จนได้มาเฮ็ดคลิปจ่มพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง จ่ม จ่มให้มันเต็มที่ไปซะก่อนนะพี่น้อง สมาโพดมาโพยแท้ คนรวยก็รวยไปให้ตาย คนจนหาจนตายก็ไม่มีกิน สู้ก็ยังสู้กันจนตาย คนเฮาเนาะ ผู้ลางคนคิดหลายเรื่องครอบครัว บ่ว่าแต่ไผค่ะ เรื่องครอบครัวมันมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว คิดก็คิดยาวเหยียดไปนอนก็บ่หลับ พักผ่อนก็บ่เพียงพอ นี่ยาวตากทั้งแดด ตากทั้งฝน หนาวก็หนาว หลงโคกก็หนาว ใส่เสื้อแขนยาวสามโตก็ยังหนาว ทนแดดทนหนาวหาคลิป กลับมาบ้านเห็นคลิปเจ้าของ ก็มียอดวิวดีอยู่ เพื่อนๆ ก็มาให้กำลังใจหลายอยู่ ยอดเหรียญตก โอ้ย หาจั่งซี้นั่น หาจนตายมันก็บ่ได้กินดอก เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ยอดวิวบ่ถึงหมื่นวิวก็บ่ได้เงินใช้บ่จ้า สมโพดแท้ หักหยังกะดอกกาเดีย ขอจ่มแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ โพดค่ะ บ่เหลือโตนคนจนจักเม็ดเนาะ บ่เหลือโตนคนเฮ็ดจักเม็ดเนาะ <laughs> โอ้ย เบิดแนวสิเว้าค่ะพี่น้อง ก็เป็นทาสเขาเจ้าต่อไป คนเฮาเกิดมากะเป็นทาสหลายๆ อย่าง <laughs> เป็นทาสเงิน เป็นทาสงาน <laughs> เป็นทาสความอยากได้เนาะพี่น้อง ถามว่าสู้บ่ สู้ บ่สู้สิไปทนหนาวเฮ็ดหยัง บ่สู้สิไปทนแดดเฮ็ดหยัง บ่สู้สิไปทนฝนเฮ็ดหยัง นอนห่มผ้าห่มอยู่บ้านบ่ดีติ จ้า พี่น้อง จ่มพอหอมปากหอมคอ ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังเย้า ฟังกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ฟังกันเบิ่งกันค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า